สวัสดีครับ ในเวทีการเมืองโลก มีผู้นำไม่กี่คนหรอกครับ ที่ทุกการตัดสินใจของเขาสามารถทำให้โลกทั้งใบต้องหันมาจับตามอง และหนึ่งในนั้นก็คือวลาดิเมียร์ปูติน วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเบื้องหลังความคิดและยุทธศาสตร์ของชายคนนี้กันครับ คำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดก็คือ ตกลงแล้ววลาดิเมียร์ปูตินต้องการอะไรกันแน่ อะไรคือเป้าหมายสูงสุดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำต่างๆ ที่สั่นสะเทือนโลกของเขา วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจเป้าหมายของเขาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นกันก่อน ว่าในวันที่เขาก้าวขึ้นมามีอำนาจ สภาพของประเทศรัสเซียในตอนนั้นเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายไป รัสเซียในยุคนั้นก็เหมือนกับยักษ์ใหญ่ที่ล้มป่วยเลยครับ เศรษฐกิจดิ่งลงเหว สังคมวุ่นวายไปหมด และที่สำคัญที่สุดคือ ศักดิ์ศรีและอิทธิพลในเวทีโลกที่เคยยิ่งใหญ่ มันได้หายไปจนแทบไม่เหลือเลยครับ ถ้าให้ไล่เรียงไทม์ไลน์กันง่ายๆ ก็คือ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตล่มสลายลง จากนั้นตลอดช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ ก็เป็นยุคที่รัสเซียอ่อนแอและตกต่ำอย่างหนัก จนกระทั่งปี สองพัน ครับ ชายที่ชื่อวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ ในช่วงเวลาแบบนั้นเองครับที่คนรัสเซียต่างก็มองหาใครสักคน ใครสักคนที่จะเข้ามาพลิกฟื้นสถานการณ์นำพาประเทศกลับมามีเสถียรภาพ และทวงคืนความยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้ง ซึ่งความหวังทั้งหมดก็ถูกฝากไว้ที่ปูตินนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญของวันนี้กันเลยดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วเป้าหมายของปูตินเนี่ยมันสามารถมองเป็นกลยุทธ์หลัก ๆ ได้ สาม ระดับด้วยกัน นี่คือภาพรวมนะครับ เป็นเหมือนกับเสาหลัก สาม ต้นในวิสัยทัศน์ของเขาเลยก็ว่าได้ ข้อแรกคือการฟื้นฟูสถานะมหาอำนาจ สอง คือการทำให้ประเทศชาติมั่นคงปลอดภัย และ สาม ก็คือการขยายอิทธิพลของรัสเซียออกไปสู่เวทีโลก เรามาดูกันทีละข้อนะครับ เป้าหมายระดับแรกเลย คือการทวงคืนความยิ่งใหญ่ พูดง่ายๆก็คือปูตินต้องการให้รัสเซียกลับมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของโลกอีกครั้ง ที่มีภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ไม่ใช่อ่อนแอและยอมทำตามแรงกดดันของชาติตะวันตก เขาจึงทุ่มเทอย่างหนักเพื่อสร้างและพัฒนากองทัพให้กลับมาทันสมัยและน่าเกรงขาม ต่อมาเป้าหมายระดับที่ สอง ครับ คือเรื่องความมั่นคงของชาติ เรื่องนี้ถือเป็นความกังวลที่ฝังรากลึกมานานในประวัติศาสตร์รัสเซียเลยนะครับ เพราะว่าเคยถูกรุกรานมาหลายครั้งทำให้เรื่องพรมแดนเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างยูเครนจึงถูกมองเป็นเหมือนเขตกันชนที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ ดังนั้นการที่นาโต้ขยายอิทธิพลเข้ามาใกล้ชายแดนเรื่อยๆ จึงถูกมองเป็นภัยคุกคามโดยตรงที่ยอมรับไม่ได้ และเป้าหมายระดับที่ สาม ครับ คือการขยายอิทธิพลของรัสเซียไปทั่วโลก ปูตินพยายามผลักดันแนวคิดที่เรียกว่าโลกหลายขั้วอำนาจ หรือก็คือโลกที่ไม่ได้มีมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวอีกต่อไป โดยใช้ทรัพยากรพลังงานมหาศาลของประเทศเป็นเครื่องมือในการต่อรอง และสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับมหาอำนาจอื่น ๆ อย่างจีนหรืออินเดีย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ภาพทางซ้ายก็คือโลกแบบขั้วเดียวที่เราคุ้นเคยกัน ที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำหลัก ส่วนภาพทางขวาคือโลกแบบหลายขั้วที่ปูตินอยากให้เป็น ซึ่งก็จะมีศูนย์กลางอำนาจหลาย ๆ แห่งที่ทัดเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีน หรือขั้วอำนาจอื่น ๆ พอเราเข้าใจเป้าหมายทั้ง สาม ระดับของเขาแล้ว เราก็จะเริ่มเห็นภาพครับว่าทำไมเกมการเมืองนี้มันถึงเป็นเกมที่เดิมพันสูงมากๆ และทำไมทั่วโลกถึงต้องจับตามองทุกการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด คำถามก็คือ แล้วทำไมโลกตะวันตกถึงต้องให้ความสำคัญขนาดนั้น อืม เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่าในสายตาของพวกเขาเนี่ย ปูตินเป็นผู้นำที่คาดเดาได้ยากมากครับ การตัดสินใจของเขาสามารถพลิกเสถียรภาพของโลกได้ในพริบตา ซึ่งมันทำให้ไม่มีใครรู้เลยว่าก้าวต่อไปของเขาคืออะไร และนี่คือความจริงอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เดิมพันของเกมนี้สูงขึ้นไปอีกระดับ นั่นก็คือรัสเซียครอบครองคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งนี่เป็นปัจจัยที่ทุกคนต้องคำนึงถึงเสมอครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของปูตินจึงสามารถสร้างแรงกระเพื่อมไปได้ทั่วโลก โดยเฉพาะใน สาม ประเด็นหลักๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน โดยเฉพาะในยุโรปที่พึ่งพาก๊าซจากรัสเซีย เรื่องเสถียรภาพในภูมิภาค และที่สำคัญก็คือเรื่องสมดุลอำนาจของโลกทั้งใบ ทีนี้เราลองมองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับว่า อนาคตของรัสเซียภายใต้กลยุทธ์นี้ จะเป็นอย่างไรต่อไปบนเวทีโลก สิ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์กันนะครับว่าเราน่าจะได้เห็นต่อไปก็คือ รัสเซียจะยังคงพยายามยึดพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ในยูเครนต่อไป จะพยายามขยายบทบาทของตัวเองในตะวันออกกลางให้มากขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยคือการสร้างพันธมิตรกับจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม เพื่อคานอำนาจกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่เป้าหมายสูงสุดในระยะยาว นั่นก็คือการสถาปนาสิ่งที่เรียกว่าระเบียบโลกใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็คือโครงสร้างอำนาจโลกรูปแบบใหม่ที่รัสเซียได้กลับมาเป็นหนึ่งในศูนย์กลางอำนาจหลักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วนะครับ บางทีเรื่องราวทั้งหมดนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการควบคุมประเทศใดประเทศหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่มันอาจเป็นการเดิมพันที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นคือการกำหนดชะตากรรมของรัสเซียในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยมือของเขาเอง คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ได้ลองคิดกันต่อก็คือ แล้วเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ เป็นการกระทำเพื่อปกป้องความอยู่รอดและความมั่นคงของชาติจริง ๆ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการที่ใหญ่กว่านั้นมาก ก็เป็นเรื่องที่น่าขบคิดกันต่อไปครับ